同学们好，今天我们来学第七课，我们要去爬山。首先，我们先来读一读生词。พวกเรามาอ่านคำศัพท์กันนะคะ 要开会演出เสี่ยง ตัน 要照相。接下来我们来翻译生词。พวกเรามาแปลคำศัพท์กันนะคะ 要ต้องการ 例句ตัวอย่างประโยค เด็กๆมาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ早上我们要去学校。早上我们要去学校。ตอนเช้าพวกเราต้องไปโรงเรียน 开会ประชุม 例句ตัวอย่างประโยค เด็กๆมาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ明天爸爸要开会。明天爸爸要开会。พรุ่งนี้คุณพ่อต้องประชุม 演出การแสดง 接下来我们来看笔顺。เด็กๆมาดูลำดับขีดกันนะคะ เตียน เตียน ถี เตียน。
เตียน เหิงเพีย เหิง สู้ เหิงเจ๋อ เหิง สู้ เหิง เพีย เตียน รี่จี้ตัวอย่างประโยค เด็กๆมาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ我们要看演出。我们要看演出。พวกเราต้องการดูการแสดง เสี่ยง คิดอยาก 接下来我们来看笔顺。เด็กๆมาดูลำดับขีดกันนะคะ เหิง สู้ เพีย เตียน สู้ เหิงเจ๋อ เหิง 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 เตียน เสียโก เตียน เตียน รี่จี้ตัวอย่างประโยค เด็กๆมาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ我想吃炒饭。我想吃炒饭。ฉันอยากกินข้าวผัด ตัน เป็น รี่จี้ตัวอย่างประโยค เด็กๆมาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ 姐姐当老师。姐姐当老师。พี่สาวเป็นคุณครู。
药 ยา 接下来我们来看笔顺。เด็กๆมาดูลำดับขีดกันนะคะ เหิง สู้ สู้ เพียเจ๋อ เพียเจ๋อ ถี เพีย เหิงเจ๋อโก เตียน รี่จี้ตัวอย่างประโยค เด็กๆมาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ妹妹不喜欢吃药。妹妹不喜欢吃药。น้องสาวไม่ชอบกินยา 照相ถ่ายรูป 接下来我们来看笔顺。เด็กๆมาดูลำดับขีดกันนะคะ สู้ เหิงเจ๋อ เหิง เหิง เหิงเจ๋อโก เพีย สู้ เหิงเจ๋อ เหิง เตียน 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 รี่จี้ตัวอย่างประโยค เด็กๆมาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ 他想照相。他想照相。หล่อนอยากถ่ายรูป 接下来我们来学句子。เด็กๆมาดูรูปประโยคกันนะคะ เด็กๆดูตามและเขียนคำแปลลงไปในหนังสือเลยนะคะ我们要去爬山。พวกเราต้องไปปีนเขา。
周末我们要去爬山。วันหยุดสุดสัปดาห์พวกเราจะไปปีนเขา 下午老师要开会。ตอนบ่ายคุณครูประชุม 明天我们要看演出。พรุ่งนี้พวกเราดูการแสดง 哥哥想当医生。พี่ชายอยากเป็นคุณหมอ 我想去中国。ฉันอยากไปประเทศจีน 我朋友想学汉语。เพื่อนฉันอยากไปเรียนภาษาจีน 妹妹不想吃药。น้องสาวไม่อยากกินยา 弟弟不想照相。น้องชายไม่อยากถ่ายรูป 我不想喝茶，我想喝果汁。ฉันไม่อยากดื่มชา ฉันอยากดื่มน้ำผลไม้ 今天的作业 การบ้านของวันนี้นะคะเด็กๆ 今天的作业抄生词三遍，拼音一遍，泰语一遍。การบ้านวันนี้นะคะ คัดคำศัพท์ภาษาจีน สามคำ พิงอิน หนึ่งคำ ภาษาไทย หนึ่งคำ ตามรูปแบบที่เราซื้อให้ไว้เลยนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ ใจเจียน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ